โอเคครับ เรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนจะเฉลยข้อนี้ขอทบทวนอยู่ เรื่องของ แบ่งกระแส กับแบ่งแรงดันก่อนนะครับ อ่ะ แล้วก็จะทบทวนเรื่อง การต่อ L กับ C ในวงจรกระแสตรงนะครับ บางคนบอกว่าเจอข้อนี้ เฮ้ยไม่เห็นจะยากเลยก็ ทำไงเจอข้อนี้ วาด phasor diagram หรือพวกบอกว่าเหนือชั้นกว่านั้น ไม่วาด phasor diagram เห็น C ใช่ปะเปลี่ยน C เป็นลบ J ส่วนโอเมก้า C เปลี่ยน L เป็น J โอเมก้า L แล้วก็คิดแบบกระแสตรง ซึ่ง จบ โอเคปะใช้วิธีนี้จบ แต่ไม่ใช่จบนี่คือไม่ใช่ได้คำตอบนะ จบนี่คือจบอนาคต โอเคปะเพราะว่ามึงมาดู มันเป็นอะไร มันเป็นแหล่งจ่ายกระแสตรง มันไม่ใช่แหล่งจ่ายกระแสสลับ โอเคเปล่า อ่ะ กรณีนี้คือเราใช้ในกรณีที่แหล่งจ่ายเป็นแหล่งจ่ายของกระแสสลับ โอเคไหม กระแสสลับกระแสมันไม่คงที่ เมื่อกระแสมันไม่คงที่มันก่อให้เกิดเฟสที่ไม่เท่ากัน แล้วเลยต้องเปลี่ยนเป็นจำนวนเชิงซ้อนหรือใช้ phasor diagram ในการคิด แต่นี่มันเป็นกระแสตรง โอเคเปล่ากระแสมันคงที่อยู่แล้วนะ มาทีนี้มาดู ทบทวนเรื่องอะไรก่อนดีเอ่ย ให้เลือกว่าจะทบทวนอะไรก่อน อ่ะสองอันนี้ให้เลือกว่าจะอยากเรียนอะไรก่อน อ่ะ การอ่านโจทย์ข้อนี้ เห็นอะไรไหม ระยะเวลานานมากๆ นี่คือ keyword ของโจทย์ข้อนี้ ระยะเวลานานมากๆ นี่คือ keyword นะ keyword ของโจทย์ข้อนี้คือระยะเวลานานมากๆ นั้นขอทบทวนเรื่อง อะไรก่อนดี LC ก่อนในวงจร DC ก่อนแล้วกันเพราะมันง่าย อ่ะ บางคนเจอ RLC อย่างเงี้ย แม่งไปใช้เชิงซ้อน หรือ phasor ใจเย็นนะมึง ดูแหล่งจ่ายก่อนนะ เคลียร์เปล่า ดูแหล่งจ่ายก่อน อย่ารีบ อย่ารีบ โอเคนะ ไม่ใช่ว่ามึงเจอ RLC อย่างเงี้ย ลุงไปใช้เลย ไม่ได้นะมึง โอเค ทีนี้ถ้าเราต่อ L กับ C อ่ะ ในวงจร DC เว้ย อ่ะ เราต้องพิจารณาอยู่ 2 สภาวะนะครับ มา 2 สภาวะที่เราจะพิจารณานั้นคือสภาวะที่ เพิ่งสับสวิตช์กับสับสวิตช์ได้นานแล้วนะ โอเคเปล่า อ่ะ เพิ่งสับสวิตช์ขอเขียนเป็น t เท่ากับ0แล้วกันนะ สับสวิตช์นานแล้วขอเขียนเป็น t เข้าใกล้ตี้นะ วงจร C วงจร L โอเค ตัวเก็บประจุเราลองนึกสภาพจากความเป็นจริงนะ ตัวเก็บประจุอ่ะมึง ถ้าเกิดว่าประจุมันโล่งนะ แล้วเราสับสวิตช์ทันทีปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันคือลวดเปลือยเว้ย หรือ Open Circuit นะ มันก็คือลวดเปลือยโง่ๆ ทีนี้ ถ้าเวลาผ่านไปนานๆประจุมันเต็มเว้ย ประจุเต็ม อ่ะ มึงลองนึกถึงโทรศัพท์ที่ต่อ power bank นะ ถ้าประจุมันเต็มอ่ะ ถาม ถ้าประจุมันเต็มถามนะ คิดว่ามันยังมีกระแสไหลอยู่ปะคำตอบก็คือ ไม่มีแล้ว โอเคปะดังนั้น ถ้า T ผ่านไปเข้าใกล้ infinity ประจุเต็ม มันก็จะกลายเป็นวงจรขาด โอเคเปล่าอ่ะ นี่คือ C อ่ะ ทีนี้มาดู L เว้ย L คือขดลวดเหนี่ยวนำ หน้าที่ขดลวดเหนี่ยวนำคืออะไร สร้างอะไร สร้างสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำ โอเคเปล่า นะ สร้างสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำ อ่ะ บางคนจำเรื่องกฎของฟาราเดย์ได้ E เท่ากับลบ d ฟัก by dt นะแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเท่ากับลบ d ฟัก by dt บางคนจำได้ อ่ะ หลักการทำงานของขดลวดเหนี่ยวนำคืออะไร ก็คือหลักการทำงานของขดลวดเหนี่ยวนำก็คือมันจะสร้างสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำโอเคป่ะ แต่ที่นี้เว้ย การสร้างสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำเนี่ย มันจะสร้างมาต้านการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์แม่เหล็กตามกฎของเลนซ์และกฎของฟาราเดย์นะ ไปทบทวนเอาเอง โอเค ทีนี้เว้ย ถ้ากระแสมันคงที่อ่ะมึง ถ้ากระแสมันคงที่อย่างนี้ปุ๊บ ถาม ถ้ากระแสคงที่ มึงคิดว่าการที่กระแสคงที่เนี่ย ฟลักซ์แม่เหล็ก จะเปลี่ยนแปลงปะ ไม่เปลี่ยนแปลง อ่ะ แล้วถ้าฟลักซ์แม่เหล็กเนี่ย มันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง ฟลักซ์แม่เหล็กไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง จะมีสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำมาต่อต้านฟลักซ์แม่เหล็กปะ ก็ไม่มี ใช่ปะ ดังนั้นเว้ย เราก็จะได้ว่า ถ้ามันไม่มีอ่ะ ขดลวดเหนี่ยวนำน่ะ มันก็จะไม่สร้างสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำมันก็จะกลายเป็นลวดเปลือยโง่ๆเลย โอเคปะแต่ลวดเปลือยโง่ๆเนี่ย นี่คือกรณีที่ t เข้าใกล้ infinity แล้วจะกลายเป็นลวดเปลือยโง่ๆ โอเคเปล่า อ่ะ ทีนี้ ถ้า t มันเข้าใกล้ศูนย์นะ ถ้า t มันเท่ากับศูนย์พูดง่ายคือเพิ่งสับสวิตช์เพิ่งสับสวิตช์น่ะมึง อ่ะ มึงลองนึกสภาพนะ เอา L เนี่ย มาต่อกับ DC ที่มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าเป็นค่า E โอเคเปล่า อ่ะ มึงลองคิดสภาพง่ายๆ เดิมเว้ย เราเปิดสวิตช์เอาไว้ อ่ะ แล้วเปิดสวิตช์เอาไว้แบบนี้ทีนี้ เราทะลึ่งสับสวิตช์ลงไปมึง สับสวิตช์ลงไปมึงดูกราฟนะ คือทีแรกเว้ย กระแส อ่ะ ไม่วาดกราฟก็ได้ โอเค อธิบายเป็นคำพูดนี่แหละ คือทีแรกอะกระแสมันเป็นยังไง กระแสมันไม่มีถูกป่ะมันยังไม่มี I ที่ผ่าน L แต่ทีนี้จังหวะที่มันไม่มี I ที่ผ่าน L อ่ะมึง ถ้าเราสับสวิตช์ปุ๊บ I มันก็จะไหลผ่าน L ใช่ป่ะเท่ากับว่า L เนี่ย ในตอนแรกกระแสมันจะไม่คงที่ในตอนแรกใช่ป่ะ เพราะว่ากระแสมันเปลี่ยนค่าศูนย์เป็นค่า I ที่แรงจ่ายออกมา นี่คือในตอนแรกที่เราสับสวิตช์ใหม่ๆ โอเคป่ะ แต่ทีนี้ถ้าเราสับสวิตช์ไปสักพักหนึ่งแล้ว กระแสมันก็จะคงที่ นึกสภาพดีๆนะ กระแสมันคงที่ อ่ะ ถ้ากระแสมันคงที่ มันก็ไม่สร้างสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำแปลว่า ถ้า t เท่ากับศูนย์ L มันจะเป็นวงจรขาด โอเคนะ โอเค ทีนี้ มันก็เลยได้ว่า อ่ะ ทีนี้ไอ้ตรงนี้สำคัญมาก อ่ะ เราก็ได้ว่าการต่อ LC ใน DC เนี่ย ถ้า T เท่ากับศูนย์นะวงจร C จะเป็น Open Circuit โอเคป่ะ พูดง่ายๆคือลวดเปลือย แล้วก็ถ้า T ผ่านไปนานๆ พูดง่ายคือสับสวิตช์นานแล้วอะมันจะเรียกว่า short circuit เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอโทษ ขอโทษ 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 เขียนสลับ อันเนี้ยเขาเรียกว่า Open Circuit ขอโทษเมาเมา อันนี้เขาเรียกว่า Short Circuit โอเคปะก็คือลัดวงจร ก็คือลวดเปลือยนั่นแหละ อ่ะ ทีนี้ เราก็เลยจำมาไว้ไปสอบในข้อสอบม.ปลายว่า ถ้าไปต่อใน DC T เท่ากับ0 C จะเป็นลวดเปลือย L จะเป็นวงจรขาด T เท่ากับตี้ C จะเป็นวงจรขาด L จะเป็นลวดเปลือย อ่ะ ทีนี้ดูโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าสับสวิตช์นานมากๆ แปลว่า T เท่ากับ T อ่ะแล้วถ้าโจทย์ไม่พูดอะไร โจทย์ไม่พูดอะไรให้เรา assume ไว้ว่า T เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ T โอเคนะ ถ้าโจทย์ไม่พูดอะไรให้เรา assume ว่า T เท่ากับ T นะ ชัดเจนใช่ไหมครับ มา ขอโทษจริงๆตรงนี้เมื่อกี้เขียนผิด ขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆไอ้ Boom ไอ้โง่ อ่ะ ขอโทษ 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 ถ้ามึงไปวาด phasor diagram อะจบชีวิตเลยนะมึง โอเคปะอ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องการแบ่ง V กับ I อ่ะ การแบ่ง V กับแบ่ง I ขอสอนเรื่องแบ่ง I พอ อ่ะ แบ่ง I แบ่ง I คือแบ่งกระแสมึง อ่ะ กฎของโอห์มบอกว่าอะไร delta V เท่ากับเท่าไหร่ กฎของโอห์ม delta V เท่ากับ IR นะ นี่คือกฎของโอห์มนะ delta V เท่ากับ IR ดูดีๆนะมึง กฎของโอห์มคือ delta V เท่ากับ IR อ่ะ กฎของโอห์มบอกแล้วว่า delta V เท่ากับ IR แปลว่าอะไร แปลว่า delta V เท่ากับ IR อ่ะ ทีนี้เว้ยการแบ่งกระแสนะ มาดู การแบ่งกระแสเว้ย ให้สูตรไปเลยดีกว่า อ่ะ สมมตินี่คือ I รวม ให้นี่เป็น I 1ให้นี่เป็น I 2ให้นี่เป็น R 1ให้นี่เป็น R 2อ่ะ ทีนี้ ถ้าเราต้องการจะหา R ตัวไหน ถ้าเราต้องการจะหา I ที่ผ่าน R ตัวไหนอะให้เราสร้างคอก โอเคปะให้เราสร้างคอก ให้เราสร้างคอก สมมติเราต้องการจะหา I ที่ไหลผ่าน R 1พูดง่ายๆคือ I อะไร I 1ว่า I 1ตัวเนี้ยที่เราสร้างต้องการจะหาเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อย่างที่ว่า วิธีการหาให้เราสร้างคอกนะ โอเคปะแล้วจำสูตรไปใช้เลยนะ แบ่งกระแสจำสูตรไปใช้ว่า I คือ I ที่ต้องการจะหานะ มันจะมีค่าเท่ากับ R นอกคอก ส่วน R รวม คูณกับ I รวมนะ ดังนั้นถ้าเราต้องการจะหา I 1เนี่ย พูดง่ายๆเราก็สร้างคอกเอาไว้ใช่ปะสูตรก็คือ R นอกคอก คือตอนนี้ในคอกของเราคือ R 1ดังนั้นนอกคอกมันก็คือ R 2นะ ส่วน R รวม ส่วน R รวมในที่เนี้ย ให้เรารวมแบบเอามาบวกกันเลยนะ ไม่ต้องเสลอไปใช้ 1 ส่วน R รวมอะไรไม่ต้องนะ ให้เราบวกกันตรงๆเลย ส่วน R รวมก็จะได้ว่าส่วน R 1บวก R 2แล้วก็คูณกับ I รวม อ่ะ ทีนี้ถ้าต้องการหา I 2เราก็สร้างคอกที่ I 2อ่ะ ทีนี้ถ้าเราสร้างคอกที่ I 2เราก็ใช้สูตรว่า R นอกคอกส่วน R รวมคูณ I รวม โอเคป่ะ R นอกคอกคือเท่าไหร่ ก็คือ R 1ส่วน R รวมก็คือ R 1บวก R 2แล้วก็คูณกับ I รวมนะ ท่อง 10 รอบ R นอกคอกส่วน R รวมคูณ I รวม R นอกคอกส่วน I รวมคูณ I รวม R นอกคอกส่วน R รวมคูณ I รวม R นอกคอกส่วน R รวมคูณ I รวม ท่องแบบนี้10 รอบ มา ทีนี้มาแบ่ง V แบ่ง V อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆสอน สอน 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 แบ่ง V แบ่ง I เนี่ยมันจะเกิดจากวงจรขนาน แบ่ง V มันจะเป็นวงจรอนุกรมนะ โอเคปะ สูตรจะคล้ายๆกัน อ่ะ สมมติ ทั้งหมดเนี่ย มีความต่างศักย์ V ต้องการจะหา V 1กับ V 2ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเค V 1เนี่ย ให้เราต้องการ ให้เราจำไว้ว่า V ที่ต้องการจะหา ให้จะเป็น V เล็กแบบนี้กันนะ โอเค V ที่ต้องการจะหาเนี่ย ให้จำว่า สูตรของมันก็คือมันจะคล้ายๆกันนะ แต่ข้างบนคือ R นอกคอกใช่ไหม อันนี้มันจะเป็น R ในคอกแทนเว้ย R ในคอกส่วน R รวมเหมือนเดิม แล้วก็คูณกับ I รวม นะ R ในคอกส่วน I รวมคูณ R นอกอ่ะขออภัย R ในคอกส่วน R รวมคูณ I รวม เรื่องนี้ไม่ได้เตรียมการสอนก็จะพูดเพี้ยนๆนิดหนึ่งโอเคมา ดังนั้นถ้าต้องการหา V 1พูดง่ายๆเราก็สร้างคอกไว้ที่ V 1เลยใช่ไหมอ่ะทีนี้ถ้าเราสร้างคอกไว้ที่ V 1เราก็หา V 1ได้ปะหาได้ R ในคอกก็คือ R 1ส่วน R รวมก็คือ R 1บวก R 2คูณกับไม่ใช่ I รวมขออภัย V รวมอ่ะคูณกับ V แบบนี้โอเคปะ V 2พูดง่ายคือสร้างคอกไว้ตรงนี้ก็จะได้ว่า R ในคอกก็คือ R 2ส่วน R รวมก็คือ R 1บวก R 2คูณ V รวมก็คือ V ใหญ่โอเคป่ะอ่ะสูตรมันจะต่างกันอยู่นิดนึงนะ จำไปใช้ไป จำไปมันได้จบๆอ่ะ นะ เห็นว่าไม่ยาก นี่มาดู โจทย์ข้อนี้อ่ะทบทวนให้ละ2ข้อนี้มา ดูโจทย์ข้อนี้เลยมา อ่ะมาดูโจทย์ข้อนี้เขาถามว่าอ่านได้เท่าไหร่ e พูดง่ายคืออ่านได้เป็นกี่เท่าของค่า e ตัวนี้แหละ โอเคป่ะ มา ขอโทษเฮี้ยมากเลยเอามา อย่างที่บอก ต่อนานๆน่ะแปลว่า C เนี่ย ไม่มีกระแสไหลผ่านใช่ป่ะ พูดง่ายๆถ้า C ไม่มีกระแสไหลผ่าน วงจรส่วนที่มีกระแสไหล มันก็จะมีแค่นี้โอเคป่ะส่วนที่มีกระแสไหลมันก็จะมีแค่นี้ดังนั้นเราก็หาอะไรได้หา I รวมได้แล้ว L เนี่ยถ้าเราต่อไว้นานๆมันก็จะเป็นลวดอะไรลวดเปลือย โอเคป่ะ ทีนี้ เอามามองข้างล่างก็ได้อ่ะ เอาวงจรนี้มามองข้างล่างนะ เครื่องไฟฟ้าผมชอบมากนะมันก็จะอาจจะไปเร็วนิดนึงเพราะผมหัวไวมากเรื่องนี้ เอามา หา I รวม I รวมสูตรว่าอะไร V รวมส่วน R รวม โอเคป่ะ R รวมตรงนี้คือเท่าไหร่ 6R แล้วก็ได้ว่า 6R ขนานกับ 2R 6R ขนานกับ 2R ก็จะได้ว่าเท่าไหร่ 6R ขนานกับ 2R อ่ะให้มึงคิด จริงๆมันไม่ยาก มันไม่ต้องคิดอะไรเลย ก็ได้เป็น 3 ส่วน 2R โอเคนะ 3 ส่วน 2R บวกกับ 3R ได้เท่าไหร่ 3 ส่วน 2R บวกกับ 3R จะได้เป็น 9 ส่วน 2R โอเคป่ะ แปลว่าตอนนี้เราได้ R รวมเท่ากับ 9 ส่วน 2R นะ หา I รวม I รวมก็จะหาได้จาก E ส่วนด้วย R รวมก็คือ 9 ส่วน 2R นะ I รวมก็จะมีค่าเท่ากับ 2E ส่วนด้วย 9R นะ โอเคเปล่า ได้ละ I รวม อ่ะ ทีนี้ได้ I รวมออกมา กลับมาดูที่วงจรข้างบน เพราะตอนนี้เราต้องการจะหาว่าไอตัวเฮียเนี่ยอ่านค่าได้เท่าไหร่ อ่ะ บางคนบอกว่าไหนบอกมันไม่มีกระแสไหลผ่าน แต่มึงนึกสภาพนะ มันไม่มีกระแสไหลผ่าน แต่ว่าตัวเก็บประจุมันสะสมประจุเต็มแล้วไง แปลว่าตัวเก็บประจุทั้งสองเนี่ยมันก็จะมีประจุอยู่ถูกต้องปะสมมติให้เป็นประจุ Q อย่างเงี้ย มันก็จะมีประจุ Q อยู่ ถูกต้องไหม Q1 Q2 อะไรก็ว่าไป มันก็จะมีประจุ Q อยู่แบบเนี้ย ซึ่งถ้ามีประจุ Q ตัวเก็บประจุเราสอนว่าอะไร Q เท่ากับ CV Q เท่ากับ CV ใช่ปะแปลว่ามันก็จะเกิดความต่างศักย์เท่ากับ Q ส่วนเท่าไหร่ Q ส่วน C อ่ะ แปลว่าตรงเนี้ยมันก็มีความต่างศักย์ แล้วก็ถามว่าโวลต์มิเตอร์ตัวนี้อ่านค่าได้เท่าไหร่ อ่ะ โอเค มาทีนี้ ขั้นตอนต่อไปเราต้องดูว่าตัวเก็บประจุตัวไหนเป็นแผ่นบวกตัวไหนเป็นแผ่นลบนะ อ่ะมา ตัวเก็บประจุตัวไหนเป็นแผ่นบวกตัวไหนเป็นแผ่นลบ โอเค มึงมาดู L ในที่เนี้ย มันจะเป็นลวดเปลือยใช่ปะโอเค นะ แปลว่าวงจรก็จะเป็นแบบนี้ โอเคนะ อ่ะ ได้ I รวมออกละ ขออนุญาตลบวงจร ไม่ต้องลบก็ได้ สั้น มาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้แทน โอเคปะได้ I รวมออกมาละ อ่ะ ทีนี้ค่อยๆดู เพราะว่าตัวเฮี้ยเนี่ย มันจะจ่ายกระแสที่มีค่า I ออกมา โอเคปะแล้วทีนี้พอมันมาเจอทางแยกไหลอะมึง มันก็จะแยกไหลไปสองทางใช่ปะให้ตรงนี้เป็น I 2ให้ตรงนี้เป็น I 1อ่ะ ทีนี้มาดู มันจะเสมือนว่าวงจรตรงเนี้ย เป็นยังไง ก็เสมือนว่าวงจรตรงเนี้ย แต่กระแสไหลมาค่า I ใหญ่ นะ แล้วทีนี้มันมาเจอทางแยกไหลเว้ย มันก็จะแยกไหลไป2ทางอ่ะตรงนี้เท่าไหร่วะ 2R นี่คือ 2R อ่ะ มี I ใหญ่มา มันก็จะแยกไหลไป2ทางใช่ป่ะทีนี้ก็คือ แยกไหลมาเป็น I 1กับ I 2แบบนี้อ่ะทีนี้เราหาว่า I 1เท่ากับเท่าไหร่ I 2เท่ากับเท่าไหร่ มองไปเป็นวงจรขนานธรรมดาได้ปะได้ อ่ะทีนี้ตัดตรงนี้มามองนะถ้าตัดตรงนี้มามองเป็นวงจรขนานดีๆคือเอาจริงนะคือถ้ากูทำอ่ะกูมองคิดในใจตอนนี้คือคิดในใจออกแล้วแต่ว่า กลัวคนที่แบบดูคลิปนี้แล้วแบบฟังไม่ทันไง ก็จะใช้สูตรให้ดู แต่เป็นกูคิดในใจนะ อ่ะ เส้นบนก็จะมีเท่าไหร่ แบบนี้เส้นล่างก็จะมีอย่างนี้ โอเคปะ อันนี้คือ 2R อ่ะ 5R กับ R เนี่ยก็จะรวมกันได้เป็นเท่าไหร่ รวมกันได้เป็น 6R แบบนี้โอเคปะนี่คือเส้นบนเห็นไหม สองตัวนี้รวมกันเป็น 6R แบบนี้นะอ่ะถ้า2ตัวนี้รวมกันเป็น 6R แบบนี้ เสมือนว่าเนี่ย มันมีกระแสไหลผ่านมา I แล้วมันก็จะแยกไหลเป็น I 1กับ I 2ลงมาข้างล่างทีนี้ถ้าต้องการหา I 1หาได้ปะหาได้หา I 1ก็สมมติว่าครอบคอกไว้ที่ 6R ไง เหมือนสร้างคอกไว้ที่ 6R อะถ้าเราสร้างคอกไว้ที่ 6R เราจะได้ว่าอะไร I 1ก็จะมีค่าเท่ากับ R นอกคอก R นอกคอกก็คือ 2R ส่วน R รวมก็คือ 6R บวก 2R ได้ 8R คูณกับ I รวม คือ I ใหญ่นะ พูดง่ายๆตรงนี้มันก็คือเท่าไหร่1ส่วน4 I โอเคปะ I 2ครอบคอกไปข้างล่างให้เป็นคอกสีเหลืองบ้างอะ ถ้าเป็นคอกสีเหลืองนะ I 2เหมือนสร้างคอกไว้ตรงนี้โอเคปะถ้าเราสร้างคอกไว้ตรงนี้ I 2ก็จะมีค่าเท่ากับ I นอกคอกก็คือ R นอกคอกขออภัยคือ 6R ส่วน R รวมก็คืออะไร 8R คูณกับ I รวม คือ I นะ พูดง่ายมันก็คือเท่าไหร่6ส่วน8 I R บนมันก็คือ1ส่วน4หรือ2ส่วน8 I เขียนแบบนี้ดีกว่านะ ก็ได้ว่า I 1เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่2ส่วน8 I I 2ก็จะมีค่าเท่ากับ6ส่วน8 I แบบนี้โอเคปะ นะ ทีนี้ I ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 2E ส่วน 9R คิดมาแล้ว โอเค ทีนี้เว้ย เราก็ต้องใช้เรื่องของกฎ Kirchhoff ในการช่วยคิดของโจทย์ข้อนี้นะครับ โอเคมา แล้วการหาว่าโวลต์มิเตอร์ตัวนี้อ่านค่าได้เท่าไหร่ โอเค สมมติให้ตรงนี้เป็นจุด A ตรงนี้เป็นจุด B นะ แปลว่าตรงนี้มันก็ต้องเป็นจุดอะไรด้วย จุด B ด้วย โอเคปะตรงนี้ให้เป็นจุด C แล้วกัน อ่ะ ทีนี้เว้ย แปลว่าค่าที่โวลต์มิเตอร์อ่านได้มันคือ VAC นี่คือค่าที่โวลต์มิเตอร์อ่านได้ใช่ปะอ่ะ โอเคนะ VAC ทีนี้เราก็ต้องการหา VAC เราก็ต้องหาจากอะไร VAB ลบกับ VBC แบบนี้ได้ปะโอเคนะ เพราะ VAB คือ VA ลบ VB ลบกับ VB ลบ VC แบบนี้นะ ได้ปะไม่สิ ต้องเป็น VCB ขออภัย มันก็จะได้เป็น VA ลบ VC แบบนี้ โอเคปะอ่ะทีนี้ไปดูในคลิปกฎของ Kirchhoff เอาเองนะ โอเคมาดูกฎของ Kirchhoff ในการแก้ มากฎของ Kirchhoff ในการแก้เราจะหา V และ VAB อ่ะ ถ้าเราต้องการจะหา VAB ขออนุญาตลงไปคิดข้างล่างได้ปะไอ้เหี้ยอ่ะมา เดี๋ยวลองไปคิดข้างล่าง มา ลองไปคิดข้างล่างนะ ได้ I รวมมาแล้วใช่ปะอ่ะ ได้ I รวมออกมาแล้วมา ได้รวมออกมาแล้วมา แปลว่าเป้าหมายของเราคือต้องหาตัวนี้ออกมา แต่การที่เราจะวน Kirchhoff ได้อะมึง อย่างที่บอก การที่จะวน Kirchhoff ได้อะ แล้วก็ควรจะรู้ก่อนว่าตัวเก็บประจุแผ่นไหนเป็นแผ่นบวกแผ่นไหนเป็นแผ่นลบ โอเค ตรงนี้เป็นขั้วลบใช่ปะแปลว่าประจุลบเนี่ย มันก็จะเป็นไง ถ่ายเท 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 มาให้ตรงนี้ แสดงว่าแผ่นนี้ต้องเป็นแผ่นลบ ซึ่งถ้าแผ่นนี้เป็นแผ่นลบ มันก็จะเหนี่ยวนำให้อีกแผ่นเป็นแผ่นบวก โอเคปะอ่ะ ตรงนี้เป็นลบ มันก็จะเป็นไง ถ่ายเท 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 มันไม่เจอตัว R ใช่ปะมันก็ถ่ายเทได้เรื่อยๆอย่างอิสระใช่ไหมแล้วมันก็ถ่ายเทมาให้ตรงนี้ด้วย ให้ตรงนี้เป็นแผ่นลบ แปลว่ามันก็จะหน่วยนำให้แผ่นหนึ่งเป็นแผ่นบวก โอเค ทีนี้เราจะหา VAB VAB แล้วก็วนจากอะไร วนจาก B ไป A กฎของ Kirchhoff นะ วนจาก B ไป A ใช้ Kirchhoff แบบไม่เต็มลูป โอเคปะ KVL ไม่เต็มลูป นะ ถ้าเต็มลูปคือเราจับเท่ากับ0ใช่ป่ะนี่คือเราคิดแบบไม่เต็มลูปนะ ถ้าเราคิดแบบไม่เต็มลูปจะได้ว่าอะไร V B A แปลว่าเราวนตามทิศสีส้มแบบนี้ โอเคนะ ซึ่งถ้าเราวนตามทิศสีส้มเหมือนมึง เราก็จะได้ว่าอะไร6ส่วน8 i คูณกับ 2r อันนี้ไปดูในคลิป Kirchhoff นะ เคยทำไว้ เคยสอนไว้อย่างละเอียดละ โอเคปะก็จะมีค่าเท่ากับ V A B นะ ทีนี้วนอีกทีหนึ่ง วนจากหา VCB ก็วนจาก B ไป C แบบนี้ โอเคปะทีนี้ถ้าเราวนจาก B ไป C แบบนี้ ตามเส้นสีเหลืองงี้ เราก็จะได้ว่า B ไป C เราก็จะได้ว่า VCB จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ I ที่ไหลผ่าน R ตรงนี้คือเท่าไหร่2ส่วน8 I ใช่ปะก็จะเป็น2ส่วน8 I คูณกับ R นะ โอเคปะทีนี้เป้าหมายของเราใกล้จบละมา เป้าหมายของเราคือต้องหาตัวนี้ใช่ปะแล้วก็หาได้เลยว่า VAB ลบ VCB จะมีค่าเท่ากับ6ส่วน8คูณ 2R I อ่ะ คิดเลขให้ดีๆก่อนแล้วกัน คิดนี้ดูอุบาท มาคิดเลขให้มันดูดีๆแล้วกัน อ่ะ คิดดีๆ ก็จะได้ว่าอะไร4 2 3 6 3 2 6 ใช่ป่าวะ ถุย ตัดเลขไม่ได้1 2 4 8 2 2 4 2 3 6 ก็จะได้ว่า VAB เท่ากับ3ส่วน2 IR ลบกับ VCB ก็คือเท่าไหร่2ส่วน8 IR นะ ดึง IR เป็นตัวร่วม ก็จะได้3ส่วน2ลบ2ส่วน8 IR นะ ทีนี้ I ของเราได้เท่าไหร่ I เราคิดออกมาได้แล้วว่า 2e ส่วน 9r ใช่ปะแทนค่าเข้าไป ก็จะได้ว่าพจน์นี้คิดเลขออกมาให้เรียบร้อยจะได้ว่าเป็นเท่าไหร่ กดเครื่องแป๊บนึง5ส่วน4แล้วก็ 2e ส่วน 9r คูณกับ r จะได้ว่าอะไรตัดกัน r ตัด r 2 2 2 4 ก็ได้เป็นเท่าไหร่5ส่วน18ก็ได้เป็นเท่าไหร่นะ BAC เท่ากับ5ส่วน18 E โอเคปะเป็นคำตอบที่โวลต์มิเตอร์อ่านได้ แปลว่า เราก็ตอบได้เป็น5ส่วน18โอเคนะ ถ้าเราจะฝน choice ข้อนี้ เราก็ต้องฝนเป็นเท่าไหร่ ทศนิยม2ตำแหน่ง5ส่วน18จะได้เป็น ก็จะได้เป็นเท่าไหร่5 0 18จะได้ประมาณ 0.278 ฝนเป็น 2 ตำแหน่งก็จะประมาณ 0.2 เท่าไหร่ 0.28 หรือถ้าเราจะฝนในคำตอบก็ต้องฝนเป็น 0 0 0 0.28 แบบนี้ใช่ปะโอเคนะ เผื่อเจอในข้อสอบ อ่ะข้อนี้ก็ความยากของข้อนี้เต็ม 10 ก็จะให้เท่าไหร่ ในเรื่องตัวเก็บประจุเต็ม 10 ก็ให้ประมาณ 8 เต็ม 10 นะข้อนี้ถือว่า โหดไหมก็เอาเรื่องอยู่นะข้อนี้แต่ว่าเอาเถอะ นิดนึงนิดหน่อยๆนานๆทีเจอข้อโหดมา ถือว่ามันมือไปอีกแบบหนึ่งมาโอเค ก็ขอบคุณที่รับดูจนจบจากใจจริงนะครับคลิปนี้ตั้งใจทำมากๆเลยมา เห็นไหมตั้งใจทำมากๆเลยคลิปนี้ก็อย่าลืมไปทบทวนเรื่องกฎ Kirchhoff เนอะในคลิปที่เคยทำมาให้แล้วโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ Kirchhoff ไปให้ข้างล่างนะ โอเคบ๊ายบาย